สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเข้าป่าหานะคะ เป็นว่าน เอ่อ เป็นว่านงาช้างนะ เป็นว่านงาช้าง เออ บ้านคุณยายไม่มีเนาะ บ้านคุณยายไม่มีก็ เออเลยไปขอ เออเพื่อนบ้านมานะคะ เนี่ยเขาก็ให้มาแบบนี้นะ ให้มาแบบนี้นะคะ ให้มาแบบนี้เลย ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยใหญ่มากนะคะ เขาก็แนะนำให้เขาก็แนะนำให้วิธีการปลูกนะ เขาก็บอกว่าให้ตัด ให้ตัดนี่นะ ตัด ตัดปลูกนะ แล้วก็เขาให้แบบนี้มา ให้แบบนี้มา นะคะ อันนี้คือสามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะ สามารถที่จะปลูกได้เลย เพราะว่าอันนี้ เอ่อ มัน มันต้องแตกกิ่งก้านสาขามาแล้วถึงจะปลูกได้นะคะ นี่นะ สรรพคุณมันจะมีอะไร สรรพคุณมันมีนะ พูดง่ายๆนะ ตั้งแต่เอ่อศีรษะจดเท้าเลยนะคะ สรรพคุณของเขานะ อืม สรรพคุณเขามีสรรพคุณมากมายนะคะ อันนี้คุณยายก็จะพามาปลูกนะ เพราะว่าคุณยายยังไม่มีนะ ก็จะปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ก่อนนะ อืม นี่นะคะ นี่คุณยายเขาให้มาเขาให้มา นี่ นี่นะคะเขาให้มา สามกิ่งเลย สามกิ่ง แล้วก็ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ เดี๋ยวคุณยายจะ เอ่อทำพิธีปลูกเลยนะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายปลูกด้วยนะคะ เผื่อจะขึ้นนะคะ โอเค เอาเดี๋ยวปลูกต้นนี้ก่อนนะ ไอ้ต้นนี้ต้นใหญ่นะ ต้นนี้ต้นใหญ่ ปลูกต้นนี้ก่อน เอ่อ อันนี้เขาตัดมา คุณแต่คุณยายจะไม่ไม่แกะออกนะ คุณยายจะปลูกทั้งอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณยายเตรียมกระถางใหญ่ไว้ให้เขาแล้วนะคะ เตรียมกระถางใหญ่ไว้ให้เขาแล้ว นี่นะคะ ปลูกเลย ต้องเอาไปลึกๆเลยนะคะ ตัดลึกๆ นี่ เนี่ยค่ะ นะคะ ปลูก คุณยายเตรียมกระถาง เตรียมกระถางสูงไว้ให้เลยนะคะ เตรียมกระถางสูงไว้ให้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นนะคะ เห็นนะคะ นะคะ ก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่ง ดินที่ดินที่ปลูกนะคะ จะต้องเป็นดินดินร่วนนะคะ ดินร่วนนะคะ ดินร่วนแล้วก็ขาดน้ำไม่ได้นะคะ เขาจะเป็นพืชที่ต้องอยู่กับน้ำตลอดเวลานะคะ อืม แล้วก็ต่อไปต้นต่อไป อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ คือเอ่อไปประโยชน์ของเขานะ ใช้ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นมายันยันเง่ามาเลยนะ ยันเง่ามาเลยนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้นั่นก่อนอันอันนี้คุณยายยังไม่นั่นเดี๋ยวนะ พอดี มันมีอันนี้อยู่ แกะแกะก่อน ใส่ลงไปลึกๆเลยนี่นะคะปลูกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้นะอันนี้หนึ่งต้นสองลองกระถางสองกระถาง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวคุณยาย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปที่ชอบที่ชอบ เอ้ย ไม่ได้ ต่อไป เดี๋ยวคุณยายจะปลูกหมดเลยนะสามสามต้นนะคะสามต้นอันนี้ได้หนึ่งกอนะคะหนึ่งกอลูกกระถางเลย เดี๋ยวมองไม่เห็นนะเดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะเดี๋ยวตอนนี้ปลูกก่อนนะคะตอนนี้ปลูก ใส่ลงไปลึกๆเลย ประโยชน์ของของเขานะคะคือตั้งแต่ผมนะตั้งแต่ผมจดเท้าเลยนะอืม แล้วก็เรื่องเอ่อ เป็นยาสมุนไพรเกี่ยวกับ เอ่อผู้หญิงเรานะผู้หญิงที่คลอดลูกอะไรเงี้ยนะคะสมัยโบราณนะ ก็ไม่มียาอะไรนะคะก็จะมีเกี่ยวกับอืม ใช้อันนี้นะคะใช้เอ่อลำต้นมันเนี่ยลำต้นเขาจะเรียกว่าใบหรือเรียกว่าอะไรอะลำต้น เป็นใบกับลำต้นเนาะ อืมนั่นน่ะเอามาหั่นหั่นนะคะหั่นหั่นแล้วก็ไปดองยาถ้ากินถ้ากิน เอ่อดองยาด้วยเหล้านะดองด้วยเหล้าแต่ถ้าไม่กินเหล้าไม่ได้ก็เอ่อเอาไปต้มเอาไปต้มนะคะให้ให้น้ำงวดเลยแล้วก็ดื่มนะดื่ม ดื่มก็คือพูดง่ายๆว่าน้ำมันเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้ทุกโรคเลยนะคะในร่างกายเราได้หมดเลยนะคะ ถ้าจะไปบอกว่า ต้มกินรักษานู้นต้มกินรักษานี้สรุปเลยว่ามันเท่าที่คุณยายอ่านมาตำรานะ ได้ทุกโรคเลยนะคะตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเลยนะคะ อืม มันสรุปแล้วมันได้หมดเลยนะคะมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์มาก เออเขาให้ เอ่อตำราที่คุณยายได้ได้ค้นคว้ามาก็หลายวันนะคุณยายก็เออเออมันก็มีประโยชน์นะก็ลองไปหามาปลูกดูเพราะว่าเรายังไม่เคยมีนะเพราะว่าเออคุณยายก็ยัง ยังไม่อยากไปเดินตลาดหาซื้อนะก็เดินหาชาวบ้าน หาชาวบ้านขอชาวบ้านเขานะคะ <laughs> ค่ะ บ้านไหนมีก็ขอเขานะคะ เออ อันนี้นะเขาบอกว่าให้ ให้หั่นแล้วก็ทำเดี๋ยวคุณยายจะลองดูนะหั่นแล้วก็ทำ หั่น หั่นแล้วก็ชำดู เขาบอกว่าขึ้นเขาบอกว่าขึ้นง่ายมากเลยนะคะขึ้นง่ายมาก มันจะมันจะง่ายยังไงนะคะแต่ลองดู มันจะง่ายได้ยังไงอย่าลองดูนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะขยายพันธุ์ให้ได้ขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆแล้วก็จะ สาธิตใหม่ ให้มันได้เยอะๆแล้วก็สาธิตวิธีการขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เท่ากับคุณยายไปขอเข้ามาก่อนนะไปขอเข้ามาทำพันธุ์ก่อนนะ อืม พอดีมีเอ่อเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนี้เก่าแก่นะเขาก็จะปลูกไม้พวกไม้เอ่อ ไม้ที่เหมือนกับว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะอืมสำหรับพวกผมร่วงพวกเป็นริดสีดวงทวารอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ต้นนี้มันสามารถที่จะคุมได้ทุกทุกอย่างเลยนะคะผมร่วงผมงอกผมอะไรอย่างเงี้ยก็แก้ได้นะคะแก้ได้แล้วก็เอ่อทำให้หน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วนะคุณยายว่า คือต้มอย่างเดียวแหละต้ม นะ ต้มแล้วก็นั่นหรือว่าถ้าใช้สดๆก็ได้ชโลมผม ก็ให้เหมือนกับเป็นยาย้อมผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมก็ได้สรุปได้แค่นั้นเนาะ อ่าแต่นี้คุณยายจะเล่า นะคะ อันนี้ก็ปลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็ปลูกแล้วนะคะปลูกแล้ว นะคะ โอเคค่ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็คุณยายไปขอเข้ามานะขอเข้ามาก็ ขอเข้ามาเขาก็ให้มาเนี่ยให้เอามาทำเออเราเท่ากับเราก็เอามาทำพันธุ์ก่อนนะ เราก็เอามาได้ทำพันธุ์ของเราก่อนนะคะ เออทำพันธุ์ก่อนเพราะว่า เรายังไม่มี <laughs> ไปขอเข้ามานะคะอืม นี่ไปซื้อเขาก็หลายบาทนะมันก็ราคาก็มีราคาเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลปลูกในบ้านนะปลูกในบ้าน ปลูกในบ้านก็ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะฟอกอากาศได้ด้วยนะคะเป็นไม้พวกฟอกอากาศจะเป็นเอ่อพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับ เอ่อคล้ายๆกับลิ้นมังกรนะคะคล้ายๆกับลิ้นมังกรข้างในเขาก็จะเป็นยางนะ เป็นยางคล้ายๆลิ้นมังกร แต่ไม่ไม่มากถึงกับเอ่อเป็นเขาเรียกว่าว่านหางจระเข้นะมันจะไม่หนากว่านะคะ นะคะ เนี่ยต้นเขาจะคล้ายๆ ต้นเขานะจะมีลักษณะคล้ายๆเอ่อเม็ดเม็ดมาเอ่อผลเขาเรียกว่าอะไรฝักฝักมะรุมนะฝักมะรุมก็จะฝักมะรุมก็จะยาวๆแบบนี้นะคะก็เป็นเบาะ เป็นกลีบๆแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็จะคล้ายๆอันนี้อันนี้เขาก็ เขาอันนี้เขาเรียกว่าใบนะเรียกว่าใบนะคะ เรียกว่าใบแต่ต้นมันคืออะไรเขาบอกว่าต้นมันคืออันนี้นะต้นมันคืออันนี้ที่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินนั่นจะเป็นต้นมัน แต่ที่เราเห็นขึ้นมาขึ้นมาเอ่อที่เป็นโดโดขึ้นมาอย่างนี้นะเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆงวงช้างเนี่ยเป็นใบมันนะเป็นใบมันมันจะมีกลีบกลีบแบบนี้นะคะกลีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ นะคะถ้าเออเขางามดีเลี้ยงดีนะเขาก็จะต้นสูงสูงลิบเลยนะคะนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็มาสาธิตเอ่อวิธีการ ไปหาว่านไปหาว่านงาช้างมาปลูกนะคะ นะคะเขาก็จะมีเอ่อคุณยายก็มีเขาบอกว่ามีแคะด้วยนะมีแคะแต่อันนี้ไม่ใช่แคะนะถ้าแคะมันจะต้นเตี้ยๆนะคะต้นเตี้ยๆอันนี้มันแต่มันต้นสูงนะ ก็เท่ากับคุณยายมีหนึ่งอย่างแล้วนะคะวันนี้นะคะโอเคค่ะก็จบการสาธิตวิธีการปลูกนะคะ เอ่อว่านนะคะวันนี้นะคะแค่นี้ว่านงาช้างนะคะแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ